สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับโดนัท DONAPAS Channel ค่ะ EP นี้เนี่ยเราก็จะไปลองชุดแต่งงานกันค่ะ เนื่องจากทางร้านเขานะคะไม่ได้มีการอนุญาตให้ถ่ายคลิปวิดีโอในร้านนะ คลิปนี้นัทก็เลยจะมาเป็นเล่าประสบการณ์การไปลองชุดแต่งงานเลยกันนะคะว่าต้องเริ่มต้นยังไง ต้องทำยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะคะทุกคน การที่เราจะไปลองชุดแต่งงานได้เนี่ย เราต้องมีกำหนดการวันแต่งงานชัดเจนก่อน เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรายังไม่มีกำหนดการแน่นอนแล้วไปขอลองชุดเนี่ย สุดท้ายพอถึงวันที่เราต้องการที่จะ book และมีคน book ไปก่อนหน้าเราแล้วเนี่ย ทางร้านเขาก็อาจจะแบบมีปัญหา เขาก็อยากจะป้องกันปัญหานี้นะคะ ที่จะเกิดการแบบกระทบกระทั่งกันระหว่างตัวลูกค้าแล้วก็ตัวร้าน ฉะนั้นอย่างแรกเลยก็คือจะต้องมีกำหนดการไปก่อนค่ะ อย่างต่อมานะคะ พอเรามีกำหนดการวันงานเราแน่นอนแล้วเนี่ย เราก็ต้องเลือกร้านว่าเราเนี่ยที่จะชอบในร้านไหน เราสามารถทักเข้าไปถามสอบถามราคาอะไรอย่างเงี้ยรายละเอียดอะกับทางเพจของร้านได้เลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องเกรงใจนะ เราถามได้เลย จะเช่าหรือไม่เช่าสามารถถามได้หมดนะคะ แล้วก็อีกรายละเอียดหนึ่งที่ควรจะถามให้ชัดเจนก็คือมีค่าใช้จ่ายในการลองชุดหรือเปล่า เพราะว่าบางร้านเนี่ยเขาคิดค่าใช้จ่ายในการเข้าไปลองชุดนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำการจองหรือว่าใช้บริการร้านเขา แต่บางร้านเนี่ยเขาก็จะระบุไว้ในที่หน้าเพจเลยว่าสามารถเข้าไปลองชุดได้ฟรี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องมีการนัดหมายเข้าไปก่อนนะคะ walk in เข้าไปเลยเนี่ยตอนนี้น่าจะไม่ได้นะเพราะด้วยสถานการณ์โควิดด้วย ทีนี้ก็มาถึงปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคือเรื่องราคาค่ะ จริงๆหลายๆคนนะก็จะมีบัตเจตในใจอยู่แล้วนะคะว่างบของชุดแต่งงานเนี่ยประมาณเท่าไหร่แต่อย่างของนัทเนี่ยพอสอบถามแล้วก็ดูข้อมูลจากหลายๆร้านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วราคาเขาก็จะค่อนข้างอยู่ในเลเวลที่ใกล้เคียงกันนะแต่ละร้านเขาก็จะให้โปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่เหมือนกันออกไป อย่างร้านที่นัดเลือกจองนะคะ ชื่อบางกอก Wedding Studio นะคะ ของนัดนัดจองเป็นแพ็กเกจนะ ก็จะได้ทั้งชุดวันจริง 4 ชุดเจ้าสาว 2 เจ้าบ่าว 2 นะคะ รวมกับการถ่ายพรี wedding ด้วยนะคะ ซึ่งราคาแพ็กเกจต่างๆเนี่ย เดี๋ยวนัทจะทิ้งลิงก์ของเว็บไซต์ร้านไว้ให้นะคะ ก็ลองเข้าไปดูข้อมูลกันดูเนาะ เพราะว่าเขาอะมีหลายแพ็กเกจมากๆ ก็ลองไปดูรายละเอียดดูนะคะ อ่ะเกริ่นทุกอย่างกันไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องชุดแต่งงานจริงบ้าง ชุดแต่งงานเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภทหลักๆ ก็คือ ชุดพิธีหมั้นกับชุดแต่งงานที่แบบใส่งานเลี้ยงนะคะ ชุดพิธีหมั้นเนี่ยก็แล้วแต่อีกว่าใครจะใส่ชุดไทย หรือใส่เป็นแบบชุดเหมือนชุดยกน้ำชาอะไรอย่างเงี้ย แบบที่หนึ่งคือชุดไทยศิวาลัยนะคะ เป็นชุดไทยแบบที่จะมีเหมือนเป็นเสื้อแขนกระบอกอยู่ด้านใน เสื้อแขนยาวคอแบบปีนขึ้นมา แล้วก็มีห่มสไบพาดนะคะกับอีกแบบหนึ่งที่นัดลองก็คือชุดไทยจักรพรรดินะคะ คือถ้าข้อมูลผิดก็ต้องขออภัยด้วย อันนี้นัดก็คือแบบ search หาข้อมูลอีกทีนึงว่าประเภทชุดไทยที่นัดลองอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะแล้วก็แบบลองเทียบรูปดูว่ามันน่าจะประมาณนี้ตามที่นัทเข้าใจนะคะ ก็คือจะเป็นชุดไทยแบบห่มสไบเฉียง แต่ว่าเป็นแบบสไบสองชั้นอะไรประมาณนี้ ชุดไทยแบบที่ 3 ที่นัดลองนะคะ ก็คือชุดไทยจักรีค่ะ ชุดนี้ก็จะคล้ายชุดไทยจักรพรรดินะคะ ก็คือเป็นชุดไทยที่ห่มสไบเปิดไหล่หนึ่งข้าง แต่ว่าจะเป็นสไบแค่ชั้นเดียวค่ะ ต่อไปมาเป็นชุดแต่งงานช่วงงานเลี้ยงบ้างค่ะ ชุดแต่งงานเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็นหลายประเภทอีกเหมือนกันค่ะ อย่างแรกเลยนะที่เราจะแบบคุ้นหน้าคุ้นตากันก็คือทรง ball gown นะคะ หรือว่าทรงแบบกระโปรงพอง ที่เป็นกระโปรงสุ่ม ทรงเนี้ยเป็นทรงที่คลาสสิกที่สุดนะคะ ก็จะเป็นทรงที่เราเห็นได้มากที่สุด และเป็นทรงที่ลองเยอะมากที่สุดเหมือนกัน แบบต่อไปนะคะก็คือแบบ A-line นะคะ ซึ่งทรงเนี้ยจะมีความใกล้เคียงกับ ball gown แต่ว่าช่วงท่อนล่างเนี่ยจะไม่บานสุ่มเท่านะคะ ก็จะใส่ง่ายใส่สบายมากกว่า แล้วก็ทรงเนี้ยค่อนข้างเหมาะกับสาวๆทุกๆรูปร่างเลยค่ะ ต่อไปแบบที่ 3 ก็คือทรง mermaid นะคะ ทรงเนี้ยก็เป็นอีกทรงหนึ่งที่นัทชอบเหมือนกัน ตอนใส่แล้วรู้สึกแบบอู้รู้สึกเป็นสาวแซบอะเป็นสาวแซบขึ้นมาเลยอะเพราะว่าชุดเขาอะจะเน้นสัดส่วนเน้นรูปร่างนะคะ ก็จะพอดีตัวช่วงประมาณเข่าลงไปเนี่ยก็จะปลายบานออกเหมือนเป็นหางปลาค่ะ อีกแบบหนึ่งที่อาจจะเคยได้ยินกันก็คือทรงชีทนะคะ หรือว่าทรงตรง ทรงเนี้ยก็จะรัดรูปท่อนบนนะคะ ส่วนท่อนล่างเนี่ยก็จะปล่อยยาวลงมา ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งที่ใส่ง่ายเหมือนกันค่ะ แบบสุดท้ายนะคะก็คือทรง Empire นะคะ ทรงเนี้ยถ้าใครเคยดูซีรีส์ Bridgerton เนี่ยก็อาจจะพอนึกภาพออกนะคะ ก็คือจะเป็น dress ที่รัดรูปช่วงหน้าอก ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ปล่อยชายกระโปรงพลิ้วๆไปเลย หวังว่าทุกคนจะได้สาระข้อมูลในการเลือกชุดเจ้าสาวไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตรงนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อยากให้ทุกคนลองทายกันดูนะคะว่าในวันจริงนั้นนัทเลือกชุดไหน ชุดไทย1ชุด ชุดแต่งงาน1ชุด ลองเม้นทายกันดูนะคะ